สวัสดีครับ ผมพงษ์นะครับ ส่วนประกอบหลักของความสำเร็จเนี่ยหรือ Key Success Factor เนี่ยมันประกอบไปด้วย สี่ ด้าน ก็คือเรื่องของ productivity time to market quality และเรื่องของ engagement เราจะต้องทำทั้ง สี่ ด้านเนี่ยไปพร้อมๆกัน productivity คือผลลัพธ์ผลการผลิตเนี่ยเราต้องการ output ที่มากในปริมาณ input ที่น้อย ซึ่งสิ่งที่ตามมาคือเวลาในการ go to market ถึงแม้ว่าเรามีผลผลิตที่มาก แต่ใช้เวลานานมันก็ไม่ดีนะฮะ เรื่องของ quality เราก็ต้องการ quality ในเวลาที่สั้นด้วย แล้วก็สุดท้ายคือเรื่อง engagement ระหว่างคนภายในและคนภายนอก customer หรือ employee ของเราก็ต้องมีความพึงพอใจในการทำงานร่วมกัน ทั้งหมดเนี่ยมันเป็น common sense ที่เรารู้กันอยู่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จากปัจจัยความสำเร็จ สี่ ด้านที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นะฮะ ในโลกปัจจุบันเนี่ยการที่จะ achieve ความสำเร็จเหล่านั้นเนี่ยบริบทมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปละจากสมัยเก่านะฮะ ซึ่งโลกยุคนี้มันมีคำคำพูดหนึ่งเรียกว่า VUCA World ประกอบไปด้วยตัวหนังสือ สี่ ตัว Volatility นะครับหรือความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว Uncertainty Complexity นะครับ Ambiguity ทั้งหมดเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงในโลกยุคใหม่นะก็คือผมพูดสรุปสรุปสั้นๆว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่น ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นโรคติดต่อ การถูก disrupt จากเทคโนโลยีที่มาอย่างรวดเร็วในโลกปัจจุบันนะครับ ความไม่แน่นอนซึ่งเกิดจากการมีผู้เล่นหน้าใหม่เกิดขึ้น หรือการที่ Product Life Cycle ของเราเนี่ยมันสั้นลงเรื่อยๆนะฮะ การที่มี New Normal เกิดขึ้นมาในอุตสาหกรรมใหม่ เรื่องของ Supply Chain ความซับซ้อนมีมากขึ้น Manufacturing Chain เนี่ยมีความซับซ้อนหลากหลายกันมากขึ้น เราก็ต้องพยายามที่จะขยายตัวเพื่อที่จะไป New Market ใหม่ๆ ต่อยอดจาก Core Competency ที่เรามีอยู่ขององค์กรเรานะครับ